ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แกงเขียวหวานให้พ่อใหญ่อ้วนกินข้าวพี่น้อง
วันนี้แม่บ้านตำน้ำพริกแกงเขียวหวานเองนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเลยนะน้ำพริกอะแต่ผมชิมดูแล้วอร่อยมากเลย
กับข้าวพ่อใหญ่อ้วนพี่น้อง
แกงเขียวหวาน
ทูเค็ม ถูกใจ
กินกับข้าวเจ้ากินกับข้าวนึ่งก็จะล้ำครับเนี่ย
ทอดปลาทูเค็มพี่น้องมากินนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อค่ะ
แต่วันนี้ผมจะกินกับข้าวเจ้า ครับแกงเขียวหวานไก่ อร่อยมากนะครับ ล้ำตั้งแต่เนี่ยอ๋อไม่ได้อู้ชมนะอร่อยอ่ะรสชาติดีมากเลยแม่บ้านแก่งตำน้ำพริกแกงเขียวหวานอร่อยโอ้โหผมอยากจะคบกลิ่นถึงยันจ้อนมันอ่ะ
สิไปกินซ้อนเฮ็ดหยังวะ
อร่อย มันอร่อย
ต้องบ่ได้ตำซ้อน
มันอร่อยยันจ้อนเลยจะอยากจะคายออกเลยอ่ะ
โอ้โหโพดโพบักโม่บักพร้าว
อร่อย
เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำแหน่
มันนักเนาะ
ฮะ
มีน้อยเดียว
มีน้อยเดียว
วันนี้ครับกินแกงเขียวหวานฝีมือแม่บ้านแม่บ้านตำน้ำพริกเองนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อมานะน้ำพริกแกงเขียวหวานอ่ะล้ำน้ำมันล้ำมากเลยจะลุกขึ้นฟ้อนนะผมอ่ะ
สิลำหรือสิฟ้อนฮะ
มักปลาทูเกมครับทอดปลาทูเกมเก๋ข้าวแต่ก็นี่ก็เอาข้าวเหนียวเนาะคนหนึ่งจำเนอจำเนอน่ะอร่อยอร่อยมาก
ให้พ่อใหญ่อ้วนกินก่อนเด้อค่ะอันนี้บ่ทันกินเพราะว่าสิกินกับขนมเส้นมันค่อยจั่งคิดอยากนะพี่น้องแกงเขียวหวานขนมจีนไปเบิ่งช่องไอ้เพื่อน YouTube นำกันเบิ่งเขาแล้วก็คิดอยากบัดนี้
อร่อยรสชาติมันจัดดีไงมันเหมือนที่ว่าเราไปซื้อกินอ่ะมันจืด
เราตำพริกใส่เราตำพริกขี้หนูใส่เราอยากกินเผ็ด
อืม มันอร่อยอ่ะมีทั้งข้าวมีทั้งตีน สำหรับคลิปนี้เนี่ย
แซ่บๆ กินข้าวนำกัน
กับข้าวฝีมือแม่บ้านล้วนๆ เลย ปลาทูเค็มทอด อันนี้ไหนก่อน อันแมงแก้ว ที่บ้านอ้ายฮ้องว่าแมงแก้วนะ
โอ้ อาหารว่าง มันแก้ว
มันแก้ว
มันแก้วนึ่งพี่น้อง
โอ้ แกงเขียวหวานอร่อยอ่ะ นี่ถ้าไปนั่งกินภัตตาคารนี่จะขอเบอร์แม่ครัวเลยนะเนี่ย
เว้าแล้วก็หัว
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนเด้อครับ มากินด้วยกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆ ไอ้อยุธยาครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับเนาะ แล้วก็ FC ใหม่ด้วยนะครับเนาะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ